สวัสดีนะพอลล่าอย่าเพิ่งเขย่านะ ฟังกูก่อนเนี่ย ผู้หญิงคนนี้เธอชื่อพอลล่านะ เธอกำลังจะเขย่า เขย่าอะไรวะ เฮียชื่ออะไรวะโคลามัสอ่ะชื่อโคลามัสนั่นเองเราลืมแต่นี่คือเป็นรสสตรอเบอรี่สีชมพูเนี่ย ซื้อมาจากแม็กแวลูนะ เดี๋ยวพอลล่าจะเขย่าให้ดูนะพอลล่าพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วชู2นิ้วเนี่ย ชู2นิ้วสิโอเคลุย ไปเลยนะเดี๋ยวมาดูพอลล่ากันดีกว่าเนี่ย ว่าเธอจะทำได้หรือเปล่านะเธอเขย่าไปเรื่อยๆนะเธออย่าหยุดนะ เธอเขย่าแรงๆเนี่ย จะแตกไหมวันนี้เนี่ย เธอก็จะร้องเพลง A B C D E F G ร้องไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวมาดูพอลล่ากันว่าเขย่าได้สำเร็จหรือเปล่า มันต้องใช้ความพยายามมากเลยอ่ะ ในการเขย่าเนี่ย ตอนนี้ฉันหนาวมากเลยอ่ะ ฉันอยากจะกินกิมจิอ่ะ กับข้าวจีนะ มันจะอร่อยมากเนี่ย ตอนนี้พอลล่าเปลี่ยนข้างได้นะมือเนี่ย พอลล่าดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ากับเธอนะ เธอบอกว่าเธอ จะเขย่าสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ย ดูกันนะ เธอเขย่ายังไง